สนามโค้ชใหม่สันติชัยเผือกครับทำอยุธยาต่อเนื่องนะครับหลังจากที่สี่นัดแรกพวกเขามีแค่แต้มเดียวจากการเสมอหนึ่งส่วนอำนาจแก้วเขียวยังอยู่ที่เชียงใหม่ FC นะครับอันดับสี่ครับมีอยู่เจ็ดคะแนนชนะรวดในบ้านสองนัดแต่ว่าเกมเยือนแพ้และก็เสมอยังไม่ชนะใครนะครับเริ่มเกมมาห้านาทีครับเจ้าบ้านในชุดสีเข้มได้จังหวะฉกบอลเข้าไปแล้วก็กลายเป็นประตูเลยครับหนึ่งต่อศูนย์ครับ กลายเป็นประตูเบิกร่องอย่างรวดเร็วแล้วก็เป็นนักเตะใหม่นะครับ ยูบยองซูครับที่ย้ายมาจาก เอ็ม โอ เอฟ ศุลกากรยูไนเต็ดเก็บตกจังหวะความผิดพลาดของกรพัฒน์นารีจันทร์ครับ ผู้รักษาประตูดีกรีทีมชาติชุดอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีโอ้ออกสตาร์ทกลับมารอบนี้ไปช้าครับเจอ ยูฉกเข้าไปนี่ประตูที่สามนะครับยูที่อยู่กับ เอ็ม โอ เอฟ ศุลกากรยิงไปสองประตูแล้วก็ย้ายมาอยู่ที่นี่เนี่ยทำประตูได้แล้วนี่ถือว่าดีกรีอดีต ทีมชาติเกาหลีใต้ชุดเอเชียนคัพเลยนะครับ หนึ่งศูนย์ ครับเจ้าบ้านขึ้นนำ ดูเชียงใหม่จังหวะของเรียวมัตสึมุระให้มาแล้วตีเสมอได้อย่างรวดเร็วครับ ตามตีเสมอได้เร็วมากหลังจากเสียประตูไปแค่สองนาทีนะครับแล้วก็เป็นอัธวิทย์สุขช่วยครับที่ยิงตีเสมอกับเชียงใหม่ได้แต่ลูกนี้ต้องชมจังหวะการแอสซิสต์ของเรียวมัตสึมุระแหละครับดึงรอจังหวะแล้วก็โอ้โห จ่ายลูกนี้ให้อัธวิทย์ยิงเข้าไปประตูแรกครับของอัธวิทย์ในการลงเล่นให้กับ เชียงใหม่ หมดสิทธิ์สำหรับผู้รักษาประตูนะครับทัศพิชาอักษรศรี เกมเปิดเลยครับหลังจากนั้นโอกาสโหม่งตรงนี้หลุดกรอบออกไปครับ อีกครั้งหนึ่งของยูนะครับที่ได้โขก จากฟรีคิกที่หยอดเข้ามากลายเป็นเกมที่เปิดเพราะว่าสองประตูเกิดขึ้นตั้งแต่เจ็ดนาทีแรกของเกมนะครับ ดูจังหวะของทางเชียงใหม่บ้างครับคอสมาในกรอบเขตโทษโอ้โหโหม่งคนเดียวเลยครับ แต่หลุดกรอบออกไปครับก้องนาทีชัย จังหวะคอสเข้าไปสวยมากครับทางขวาของทางสำเริงครับแล้วโหม่งคนเดียวข้ามคานออกไป ช่วงท้ายอ้าวหลุดเดียวครับโอ้โหจังหวะหลุดเดียวตรงนี้ของเชียงใหม่แล้วล็อกมาหน้าประตูโอ้โหจ่อๆข้ามคานครับ ณัฐชัยศรีสุวรรณครับ เก็บตกในกรอบเขตโทษตรงนี้ไม่ได้ไม่ล้ำหน้าครับไม่มีธงล้ำหน้าแล้ว จังหวะ เปิดเข้ามานี่เข้าทางของณัฐชัยแต่ยิงลูกนี้ไม่ได้ครับ ก้องนาทีชัยนะครับที่ดีดมาแล้วจอดจ่อเลยครับไม่เป็นประตูครึ่งแรกเสมอกัน หนึ่งหนึ่ง นะครับ อยุธยายูไนเต็ดปีที่แล้วเนี่ยเป็นทีมเดียวที่ลงเล่นในบ้านแล้วไม่ชนะใครนะครับ สิบเจ็ด เกมเสมอไปเจ็ดแล้วก็แพ้ไปสิบแล้วก็รวมไปสองเกม ต้นฤดูกาลด้วยเท่ากับว่าพวกเขาไม่ชนะมาสิบเก้าเกมในบ้านแล้วก็สุดท้ายครับโอ้โหห้านาทีของครึ่งหลังเรียวมาสุมุระครับทำให้เชียงใหม่พลิกขึ้นนำ สุดยอดจริงครับลากจากริมเส้นมาเลยนะครับแล้วก็ยิงด้วยขวาโอ้โหผ่านมือทัศพิชาเข้าไปง่ายๆเลย กลายเป็นประตูที่สามนะครับของเรียวมัตสึมุระในฤดูกาลนี้ปีที่แล้วได้ยิงสิบประตูครับพาระยองเลื่อนชั้นขึ้นสู่ลีกสูงสุดเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์สโมสรปีนี้มาเป็นมือปืนให้กับทางเชียงใหม่แล้วก็ยิงไปสามลูกแล้วนะครับซีซั่นนี้ สองหนึ่ง เพื่อประตูที่สามจังหวะโฉบยิงตรงนี้ของเรียวก็หลุดกรอบออกไป เป็นประเภท สารพัดประโยชน์ในเกมรุกนะครับไม่ใช่หน้าเป้าแต่ว่ายิงประตูได้เยอะแล้วก็ถือว่า ทำผลงานได้ดีมากจังหวะส่งมาของยูกิบัมบานะครับสองประสานญี่ปุ่นที่ย้ายมาอยู่ที่นี่จาก บี จี ปทุมยูไนเต็ดแต่ว่าอยุธยาตีเสมอได้สำเร็จครับจากดัสกรทองเหลาโอ้โห กัปตันทีมตัวเก่านะครับจากจังหวะยิงด้วยซ้ายในกรอบเขตโทษนี้เข้าไป
อื้อฮือ
จากบอลโยนเข้าไปในกรอบเขตโทษนะครับแล้วยูบยองซูครับโหม่งคืนมาโอ้โหดัสกรยิงนี้เสียบมุมเข้าไปเลย นี่ถือว่าเป็นประตูแรกในการลงเล่นให้กับอยุธยายูไนเต็ดด้วยนะครับแล้วช่วงท้ายครับในช่วงทดเวลาครับ ฟรีคิกหน้ากรอบเขตโทษของดัสกรทองเหลานี่เข้าประตูไปเลยครับโอ้โหพลิกนำอีกรอบสามประตูต่อสองครับ ในวัยจะครบสามสิบเจ็ดปีในเดือนพฤศจิกายนครับดัสกรครับทำสองประตูโอ้โห ดูขวาตรงนี้นี่เหมือนสมัยหนุ่มๆสมัยฮอตๆเลยครับฟรีคิกแบบนี้
อืม
หนีมือกรพัฒน์แบบสุดปัญญาที่จะรับได้จริงๆครับ สามประตูต่อสองครับนี่กลายเป็นประตูชัยเลยครับที่ทำให้อยุธยาคว้าสามคะแนนแรกในฤดูกาลนี้ได้สำเร็จและก็หยุดสถิติไม่ชนะใครในบ้านของตัวเองไว้ที่สิบเก้าเกมนะครับชนะเรียบร้อย